เอ้ ชุติมาเปิดใจหลังเลิกแฟนหนุ่มรุ่นน้อง เลิกรากันไปสักพักแล้วสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างเอ้ ชุติมากับแฟนหนุ่มรุ่นน้อง โดยทั้งสองคนนั้นมีอายุห่างกันถึง 31 ปี ซึ่งที่ผ่านมาก็มีคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้าไปส่งกำลังใจให้กับเอกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ล่าสุดเอก็ได้มาเปิดใจครั้งแรกในรายการคุยแซ่บโชว์หลังจากที่เลิกรากับแฟนหนุ่มรุ่นน้อง ซึ่งเอก็ยอมรับเลยว่าตัวเองเป็นฝ่ายที่บอกเลิกกับแฟนหนุ่มรุ่นน้อง เลิกอดีตแฟน เลิกจริงค่ะ หลายคนฟังข่าวมาจากโซเชียลไม่เคยฟังจากปากพี่เลย ฟังที่นี่ที่แรกเลิกจริงๆค่ะ สภาพจิตใจ โอเคแล้ว พี่จะบอกทุกที่เลย ว่าด้วยอายุที่มันห่างกัน 31 ปี ยังไงก็ต้องมีวันนี้ทำใจไว้นานแล้ว แต่ไม่นึกว่าปุบปับแล้วไปเลย คบกันมา 6 ปีกว่า คบตั้งแต่น้องอายุ 18-19 คนมีแฟนต่อให้เราทำใจได้ แต่ผูกพันมา 6 ปี มันก็รู้สึกเสียใจ พี่เป็นคนขอเลิกเขาเอง เลิกมา 2 เดือนเองค่ะ แผลสดมาก สาเหตุที่ขอเลิก ด้วยวัยที่มันห่างกันมาก แล้วน้องก็ยังติดเที่ยวกลางคืน หรือการดื่มยันหว่าง เราไปช่วงแรกๆ เราไม่ไหวเขาเที่ยวทุกคืน เราก็บอกให้เขาเพลาๆบ้าง ชีวิตครอบครัวมีเมียเมื่อพร้อมดีกว่า ควรจะดูแลกันบ้าง ไม่ใช่เอาแต่เที่ยว พอเที่ยวเสร็จก็ทำงานทำการลำบาก พี่เองต้องทำงาน วัยเราจะ56 เราต้องตื่นมาถ่ายละคร สภาพวิญญาณล่องลอยไปถ่ายละครมันไม่ได้ เราเลยว่าถ้าคุณรักเราคุณต้องหยุดเที่ยวบ้าง พอเที่ยวกลางคืนก็เกิดเหตุการณ์ผู้หญิงเข้ามา สาวๆบางทีก็ไวก็ไม่ได้ใส่ใจว่ามีแฟนหรือยัง เคยจับได้ ใช่จับได้เมื่อปีก่อน คนปีก่อนก็มาปีนี้อีกแล้วเนี่ย คนเดิมนี่แหละ มันจะเอาให้ได้ ตอนนี้ยกให้ไปแล้วเรียบร้อย แล้วจบไปเลย สรุปสาเหตุที่ทั้งสองคนเลิกรากันเป็นเพราะว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะ อย่างไรก็ตามก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะ